อีกรอบนึงอีกรอบนึง ใครจะเข้าฝั่งมาก่อนนะคะเพื่อนๆอันนี้กำลังว่ายบ่อบอลนะ
น้องตะวันปั่นยิ้ม
ว้าว สองคนเลยนะคะวันนี้มีพี่มินมาเล่นด้วยกับน้องตะวัน ดิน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  เล่นกับเพื่อนเลย ปึ๊บ ปึ๊บ น้องตะวันสนุกมากเลยพี่มินสนุกมากเลยนะคะ โอ้ อ่าน้องตะวันไปนู่นแล้วค่ะน้องตะวันไปแล้วไปไหนไปไหนลงมาตรงนี้ น้องตะวันมานี่แล้วปุ๊บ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  มาแล้ว ไหนดูพี่มินสิ ว้า ชนกันเลยสองคน ลงพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆว้าวพี่มินมาหรือยังมาแล้วไปต่อ โอ้โห สองคนสนุกมากเลยค่ะสนุกมาก โอ้ สนุกค่ะสนุกมีกันสองคนนะคะวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเก็บลูกบอลขึ้นไปปล่อยนะคะช่วยกันเก็บลูกบอลขึ้นไปปล่อย นี่พี่มินเก็บลูกบอลนะคะเก็บลูกบอลขึ้นไปปล่อยข้างบนนะคะ ไปแล้ว น้องตะวันก็ลงมา เก็บลูกบอลขึ้นไปปล่อยข้างบนนะคะ อ้าวหายไปไหนสองคนเฮ้ยเฮ้ยมุดตัวลงมาอยู่ในบ้านบอลพี่มินหายไปไหนพี่มินหายไปไหนอ่ะหนึ่งสองสามลุกขึ้น
แม่แม่มาบอกหนูหน่อย
อ่าเพื่อนเพื่อนพี่มินกับน้องตะวันหายไปไหน อยู่ไหนว้าวน้องตะวันมาแล้วพี่มินมาแล้ว ไหนดูสิไหนดูสิ เขาวิ่งใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สไลเดอร์เล็กลงมา
เก็บลูกบอลไปด้วย
เก็บลูกบอลไปด้วยเก็บลูกบอลไปด้วย น้องตะวันวิ่งไวมากเลยไม่รู้วิ่งไปไหน พี่มินกับน้องตะวันนะคะเอาเริ่มเลย น้องตะวันล้มแข็งเลย
แม่แต่ว่าตอนหนูล้มหนูถึงก่อนเลย
เอาเหรอ เอาถอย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 ตึงตึงตึงเอาพี่มินล้ม น้องตะวัน เอา เอาเดินละตึงตึงตึง ตึงตึง เอากลับไปกลับไป ตึงตึงตึง
หนึ่งสอง แล้วเพิ่ง
จะขี่ม้าแล้วครับเอาเริ่มเลยตึงตึง โอ้ชนชน
ถึงพร้อมกันนะ
ถึงพร้อมกันเลย เอามาเลยตึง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  กระโดดบ่อบอลไปแล้วพี่มินก็กระโดดบ่อบอลตามไปเลย เอา เฟียงบอลใหญ่เลย เหนื่อยกันหรือยังคะ เอาพี่มินจะมาเล่นม้าต่อเอาดึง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 ชน เสื้อชมพูกับม้าชมพูนะคะ น้องตะวันเล่นบอลนะคะพี่มิวเล่นพี่มินเล่นม้านะคะ เอาเต้นซ้ายซ้ายซ้าย ไปแล้ววิ่งไปแล้วบ๊ายบาย อีกรอบนึงอีกรอบนึง ใครจะเข้าฝั่งมาก่อนนะคะเพื่อนๆอันนี้กำลังว่ายบ่อบอลนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ คิดได้คิดได้ ปึ๊บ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 อันนี้พี่มินกับน้องตะวันจะเล่นต่อยมวยแข่งกันนะคะ เอาสู้กันสู้กันใหญ่สู้กันใหญ่เอาโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องตะวัน พ่ายแพ้ไปพี่มินชนะเย้ วันนี้
น้องตะวันขอน้องตะวันกับพี่มิกขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตามช่องของบ้านบอลพี่มิกกับน้องตะวันด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะพี่มินพูดฝากอะไร
ฝาก